เรื่องฤๅสิ้นสวาทเขียนโดยโมพิมพ์พลอย อ่านโดยลูกเจี๊ยบ บทนำ บรรยากาศในงานแต่งงานที่ควรชื่นมื่นกลับอึมครึม เพราะว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่ได้แต่งงานกันด้วยความรัก เนื่องจากเป็นความปรารถนาของพ่อแม่มากกว่า เจ้าบ่าวมีสีหน้าเย็นชากับประกายตาแข็งกร้าว ส่วนเจ้าสาวนั้นก็มีสีหน้าหม่นหมองและแววตาเหม่อลอย คนที่ยิ้มแย้มมากที่สุดคือพ่อของเจ้าบ่าวและพ่อของเจ้าสาว
ตอนที่อ้วแต่งงานกับแม่ของลือก็ไม่ได้รักกันนะลือควรที่จะดีใจที่ได้แต่งงานกับอากลอยหน้าตาน่ารักขนาดนี้ลือจะเอาอะไรอีก
เอาเงินคืนดีกว่าไหมแต่งงานใช้หนี้สมัยนี้ยังมีอยู่อีกหรือ3 ล้านก็ไม่ใช่น้อยๆคุ้มหรือเปล่าเนี่ยลักษณะเถียงกลับซุ้มเสียงต่ำดุดัน
เฮ้ยใช้หนี้ที่ไหนนั่นคือสินสอดทองมั่น
เขายังแสดงสีหน้าหยามเหยียดออกมา
อยู่ด้วยกันไปเดี๋ยวก็รักกันเองอ่ะอ้วอยากอุ้มหลานไวๆ
อยากอุ้มหลานจริงๆเดี๋ยวจะหามาให้อุ้มแต่ไม่ใช่ลูกกับผู้หญิงคนนี้
นี่ลือต้องการทำให้อ้วโมโหตายใช่ไหม
คนพูดยกมือขึ้นทำท่าจะตีขณะมีใบหน้าแดงก่ำและบิดเบี้ยวซึ่งคนที่เข้ามาห้ามปรามให้ใจเย็นลงก่อนก็คือพ่อของเจ้าสาวที่เข้ามาลากออกไปพร้อมรอยยิ้ม
หนังหน้าหนาซะจริง
ลักษณะมองตามหลังขบกรามแน่นส่วนเจ้าสาวที่ยืนอยู่ห่างออกไปไม่เท่าไหร่มีสีหน้าเหม่อลอยไร้ชีวิตชีวา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ